สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็เป็นรีวิวที่กักตัวครับ ของ ที ไอ ซี กลุ่มที่สิบสองรุ่นที่สิบห้าครับผม ว่าจะเป็นแบบใด แล้วก็ที่พักที่อาศัยแต่ละรุ่นนี่จะบ่คือกันเนาะครับเนาะ เราไปรับชมกันเลยครับว่าข้างในห้องจะเป็นยังไงครับ เปิดประตูเข้ามาแล้วครับผม ข้างในก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงเข้ามาเลย มีชักโครก มีที่ไว้อุปกรณ์ส่วนตัวครับผม มีอ่างล้างหน้า แล้วก็ฝักบัวครับผม เปิดน้ำลองเบิ่งครับว่าไหลแห้งบ่ โอ้ ใส่ได้ครับ ออกมาข้างนอกห้องนะครับ อาจจะดูหกจังหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าเขาอยู่หลายมือแล้วครับ ห้องนี้จะนอนสี่คนเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นที่นอนของผม มาเบิ่งกันเลยครับ เข้ามาได้ยังแน่ ก็จะมีการน้ำร้อนให้ตัวหนึ่งครับผม มาม่า ห้าห่อครับ แล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่ง ในกระเป๋าว่างก็เอามาม่าหรือว่าอาหารแห้งแจ่วบองมานำด้วยครับผม ปลั๊กก็จะเป็นลักษณะสามตาครับผม สามลูก นี่ครับ สภาพข้างบนข้างล่าง ก็จะมีแอร์ให้ตัวหนึ่งครับ แต่ว่าบ่เย็นปานใดหรอกครับ นอกจากแอร์แล้วเขาก็จะมีพัดลมให้ตัวหนึ่งครับผม พัดลมสำรองไว้ครับ เพราะว่าแอร์มันบ่เย็น ห้องผมนี่จะมีระเบียงหลังห้องครับ ระเบียงหลังห้องครับ ก็จะสามารถชมวิวกำแพงเยรูซาเล็มได้ครับ ระเบียงหลังห้อง ก็จะมีวงเวียนครับผม มีร้านค้าอยู่ข้างล่าง บ่ค่อยลงไปหรอกครับ นอกจากเพิ่นสิใช้ไป ถิ่มขยะกับ ไปส่งข้าว ให้อีก ที ซี กลุ่มหนึ่งที่พักอยู่เทลอาวีฟครับ เราก็สิใช้ประโยชน์จากระเบียงนี้ครับ ตาก ผ้าเช็ดตัว หรือว่าตากเสื้อที่เราซักครับก็ได้ ระเบียงหลังห้องข้างๆครับ ก็จะเป็นแนวเดียวกันนี่นะครับ ครับบรรยากาศวิวข้างๆครับ ก็ถือว่าถือของดีอยู่ครับ ได้วิวดี สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไหนนะครับเนาะมีให้เบิ่งซ้ำนี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่นะครับเด้อ สวัสดีครับผม